กลับมาเที่ยวกับโอปอสมาชิก Journey Club กันต่อนะคะ ยังอยู่ที่มุกดาหารค่ะ และที่ที่เป็นไฮไลท์สำคัญของมุกดาหารที่ต้องมาแล้วต้องมาเที่ยวก็คือ อุทยานแห่งชาติภูผาเทิบค่ะ ปอเพิ่งมาเป็นครั้งแรก แต่อ่านใน guidebook หนังสือท่องเที่ยวเขาบอกว่าที่นี่เนี่ยมีจุดชมความงามตามธรรมชาติที่เป็นเอกลักษณ์อยู่หลายจุด เดี๋ยวปอจะพาคุณผู้ชมเข้าไปเที่ยวแล้วดูว่าที่นี่จะงดงามอย่างที่เขาบอกจริงหรือเปล่านะคะ
อุทยานแห่งชาติภูผาเทิบ เป็นภูเขาหินทรายที่ประกอบด้วยเทือกเขาน้อยใหญ่หลายลูกติดต่อกัน มองเป็นลูกคลื่นที่เต็มไปด้วยป่าไม้เต็งรังและป่าเบญจพรรณ เป็นต้นน้ำของลำห้วยหลายสายนะคะ บางช่วงก็เป็นหน้าผาสูงแล้วก็มีลานหินกว้าง มีหินรูปร่างแปลกๆมากมาย ซึ่งกลายเป็นเอกลักษณ์ทำให้นักท่องเที่ยวต้องมาเยือนให้ได้ ที่อุทยานแห่งชาติภูผาเทิบแห่งนี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณผู้ชมค่ะ เนื่องจากภูมิประเทศของที่นี่เนี่ยนะคะ เป็นที่ราบสูงใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ผ่านลม ผ่านแดด ผ่านฝน ผ่านทุกสิ่งทุกอย่างมา จนกลายเป็นประติมากรรมตามธรรมชาติ ซึ่งต้องใช้เวลารังสรรค์เป็นล้านปีกว่าจะเห็นเป็นลานหินตรงนี้ และลานหินตรงนี้เรียกว่าลานหินเทิบค่ะ คนแอบมาเที่ยวเยอะนะพี่รัตนาเนาะ
ค่ะมาเที่ยวเยอะค่ะ
เขามาเที่ยวกันแบบว่าวันธรรมดาหรือเสาร์อาทิตย์
ก็มาเสาร์อาทิตย์นี่จะเยอะที่สุด
ที่นี่หินกว่าจะได้สวยงามขนาดนี้มันใช้เวลากี่ปีนะคะ ที่พี่รัตนาบอก
ใช้เวลาประมาณ 120 ล้านปีค่ะ
จนเป็นหินแบบนี้ เขาบอกว่าเข้ามาแล้วจะเห็นหินลักษณะเหมือนอันนั้นอันนี้อันโน้นอย่างตรงนี้ที่เรายืนอยู่เนี่ยเขาเรียกว่า
หินทรายหรือ sandstone จัดอยู่ในกลุ่มหินภูพานค่ะ
อุ้ยแรงมากแรงมากยาหินทรายนะยะ
เถิบ
ทำไมเขาถึงเรียกว่าลานหินเทิบ
เทิบนี่เป็นภาษาถิ่นนะคะเนื่องมาจากหินแผ่นบนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ทำหน้าที่คล้ายๆหลังคาบ้านสามารถหลบแดดหลบฝนได้เป็นภาษาถิ่นที่นี่ค่ะ
อ๋อ เขาลือกันว่าหินแต่ละก้อนมันจะเหมือนอันนั้นอันนี้อะไรอย่างเงี้ยเช่นก้อนไหนบ้างอะคะ
ค่ะถูกต้องค่ะ ก้อนนี้นะคะส่วนมากจะจินตนาการว่าปลาวาฬค่ะก้อนเล็กจานบินค่ะ
ฮะ เนี่ยแล้วเวลาสมมติเราเรียกกันว่าไปตรงหินจานบินทุกคนก็จะรู้ว่าอันนี้อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะจะรู้ว่าอันนี้ค่ะส่วนก้อนนี้จะมีลักษณะเหมือนหอยเชลล์ค่ะดูทางด้านโน้นจะเหมือน
เนี่ยหอยเชลล์เหรอคะ
ค่ะ
อันนั้น
ซ้ายมือสุดค่ะก้อนใหญ่นะคะ
หินมังกร
ก้อนที่สองถัดมาขวามือมีหน้าเหมือนปลาบึกค่ะเป็นปลาแม่น้ำโขงที่ใหญ่ที่สุดค่ะ
เออเหมือนปลาบึก เหมือนปลาบึก
ก้อนนี้นะคะเขาเรียกว่าตะภาพฟักไข่
ค่ะ
ถ้าได้มาถ่ายรูปตรงนี้จะได้รักกันนานๆค่ะถ้ามาคนนี้
ว้ายตายละแต่หนูพกรูปคู่เขามาอะไรอย่างเงี้ยได้ไหมอะ
ถือรูปก็ถ่ายเลยค่ะ
ได้
จะได้เป็นที่ระลึกค่ะตรงนี้เป็นที่
หนูเป็นชาวบ้านหนูขอพรก่อนนะ
ค่ะ
หนูเชื่ออะไรอย่างนี้มากๆเลยอะค่ะ
ค่ะ
นอกจากจะมีลานหินแล้ว
ค่ะ
ยังมีต้นไม้เป็นป่าเต็งรังป่าอะไรอย่างนี้ด้วยใช่ป่ะคะ
ค่ะถูกต้องบริเวณนี้จะเป็นสภาพป่าเต็งรังทั้งหมด
ค่ะ
เป็นป่าเต็งรังป่าแคะ
เดี๋ยวเราจะไปตรงนั้นเป็นลานมุจลินพี่รัตนาว่าเหมือนทะเลทรายเลย เดินเลยมานิดเดียวตอนนี้เรายืนอยู่ที่ลานหินมุจลิน ลานหินมุจลินมีความเด่นยังไงคะ
คือลานหินมุจลินนี่เป็นลานหินกว้างถ้าวัดไปทางทิศตะวันตก 1,600 เมตรนะคะก็คือกิโลกว่าๆแล้วก็มีดอกไม้ดุสิตาซึ่งเป็นราชินีของดอกหญ้าที่นี่นะคะจะสวยมากสีม่วงครามค่ะ
เก๋ตรงนี้สีเหมือนผิวปลอมม่วงคราม
ค่ะ
แต่เขาบอกว่าลานหินมุจลินเนี่ยนะคะ เป็นลานพิสูจน์รักของคู่รักด้วย
ก็คือหนุ่มสาวที่จะแต่งงานนะคะ ก็มาเดินพิสูจน์รักแท้ถ้าผ่านลานนี้ไปก็โอเคนะคะแต่งงานกันได้
ไปเดี๋ยวเราไปเดินดู
ค่ะ
เรื่อยๆแต่อย่าจับมือเดี๋ยวเราจะตกล่องป่องฉิน <laughs> จะกลัว
รักไม้ป่าเดียวกันไม่ดี
มันไม่นะ เขาถึงบอกให้มาพิสูจน์รักกันที่นี่ไงทำไมมันสุดลูกหูลูกตาขนาดนี้พี่รัตนา
ค่ะ ค่ะเหมื
เนาะ
อนเดินกลางทะเลทรายเลยค่ะ
ไม่มีจุดสิ้นสุดเลยอะ ถ้ามากับแฟนก็นอนเยอะๆกินน้ำเยอะๆมาจะได้ไม่ตีกันนะจะได้ไม่เลิกกันนะเพราะมันสุดๆคิดว่ามันจะจบแล้วแต่พอเลี้ยวหลุดมาก็ยังยาวไกลอยู่เลยเราเดินไปสุดนู้นเลยใช่ไหมแล้วทำไมเขาเรียกลานหินอูฐอะพี่รัตนา
ค่ะ คู่นี้เขาพิสูจน์รักแท้แล้วเห็นไหม
พี่รัตนาแถวนี้มีร้านค้าป่ะ
ไม่มีนะคะ
หนูหน้ามืดอ่ะ
อ๋อหน้ามืดนี่มีธรรมชาติเขา ขึ้นไว้รออยู่แล้วค่ะทางด้านนี้เชิญทางด้านนี้ค่ะคือเขาเรียกว่าหญ้าทิพเนตรนะคะถ้ามีอาการวิงเวียนศีรษะหน้ามืดตาลายนะคะ
ฮะ
นี่นะคะจะมีกลิ่นหอมนะคะเหมือนเบนทอนค่ะ
จริงเหรอ
ค่ะจริงค่ะดมดูค่ะ ที่จริงจะเก็บไม่ได้นะคะ
อ่า
พืชพันธุ์ต้นไม้อุทยานทุกชนิดห้ามเก็บห้ามเด็ดค่ะคนเดินผ่านไปมานี่จะเก็บไม่ได้นะคะ
อ้าว
เพราะว่ามีกฎหมายควบคุมอยู่แต่ถ้าเพื่อช่วยชีวิตแล้วก็เพื่อการศึกษานี้ทางอุทยานยังอนุโลมให้อยู่ค่ะ
โห ดอกหญ้าสวยจังเลยพี่รัตนา
ค่ะนี่ไม่ใช่ดอกหญ้านะคะอย่าเข้าใจผิดนี่คือดอกสาหร่ายข้าวเหนียว สีม่วงมีชื่อว่าดุสิตาสีเหลืองสร้อยสุวรรณา นะคะ
อ๋อ ดอกดุสิตาที่เราจะมาดูคือดอกสีม่วงเนี่ยเหรอคะ
ค่ะ
อ๋อ นี่คือดอกดุสิตาที่จะพามาชมกันใช่ไหมคะ
ค่ะถูกต้องค่ะ
ดอกดุสิตาเขาบอกว่าเป็นราชินีแห่งดอกหญ้า
ค่ะ
แต่จริงๆมันไม่ใช่ดอกหญ้า
เขาเป็นดอกสาหร่ายข้าวเหนียวค่ะ
ค่ะ
เป็นพืชอยู่ในตระกูลสาหร่าย
อืม
ที่วิเศษกว่านี้นะคะดุสิตายังมีกระเปาะดักแมลงและคอยกินแมลงและก็แพลงก์ตอนในน้ำอีกค่ะ
โอ้ เหรอคะ ดอกเล็กๆแค่นี้นะ
ค่ะ
แล้วความเก๋ก็คือว่าชื่อดุสิตาเป็นชื่อที่เพราะมากเป็นชื่อพระราชทาน
ค่ะเป็นชื่อพระราชทานของสมเด็จพระราชินีค่ะ
อ๋อ เป็นชื่อพระราชทานแล้วก็สวยงาม มาเดือนไหนก็ได้เห็นเลยใช่ไหมพี่จ๊ะ
ไม่ค่ะจะมาทุกๆปีหลังวันที่ 20 ตุลาคมถึงเดือนพฤศจิกายนนะคะ
อ๋อ งั้นถ้าคุณผู้ชมมาช่วงนี้นะคะ คุณผู้ชมจะเห็นเหมือนปอสวยมาก เป็นแบบดอกดุสิตาเต็มลานไปหมดเลย ตั้งแต่ตุลาถึงพฤศจิกาอ่ะแล้วถ้าคุณผู้ชมจะมาธันวาก็ไม่มีแล้วสิคะ
ค่ะ มีค่ะแต่เดินไกล2 กิโลค่ะ
มันเก๋ตรงนี้ ตุลาถึงพฤศจิกาจะเป็นลานนี้ขึ้น พอหลังจากพฤศจิกาแล้วดอกดุสิตาก็จะไปบานตรงลานหินเลยไปนิดนึง
ค่ะ ค่ะค่ะ
ซึ่งก็อยู่ก็มหัศจรรย์ Amazing มาก
ค่ะ
ค่ะ เราไปเดินดูอย่างอื่นกันคุณพี่
ค่ะเชิญค่ะ
แล้วทำไมมันถึงชื่อผาอูฐหนูไม่เห็นมีอะไรเหมือนอูฐเลย
ค่ะทางด้านโน้นมีประติมากรรมหินทรายรูปอูฐค่ะ
อ๋อ
เหมือนไหมคะ
เหมือนคุณผู้ชมค่ะ นี่เขาเรียกว่าที่เขาบอกว่าเป็นประติมากรรมหินทรายที่เป็นรูปอูฐใช่ไหมคะ
ค่ะถูกต้องค่ะค่ะ
อันนี้คือธรรมชาติรังสรรค์ให้เกิดเป็นความมหัศจรรย์เนาะ
ค่ะ
หลายร้อยล้านปีที่ธรรมชาติกัดกร่อนกันเองจนเกิดมาเป็นความสวยงามแบบนี้ ซึ่งหาได้ยากมาก ถ้ามาที่ภูผาเทิบก็จะเห็นเยอะแยะหลายแบบเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อย่าลืมนะคะ ถ้ามามุกดาหารอุทยานแห่งชาติภูผาเทิบเป็นที่หนึ่งที่คุณมาแล้วจะไม่ผิดหวังแน่นอน